การครับวันนี้ตอนนี้ผมได้มาอยู่กับท่านเจ้าวาดนะครับ ที่วัดเกตุมณีครับ ผมอยากทราบประวัติความเป็นมาของท้าวเวสหน่อยครับพระอาจารย์ครับ
ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เนี่ยนะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นมีขึ้นเนี่ย มันมีอยู่แล้วก่อนเนี่ยองค์เนี้ย
ครับ
ตั้งแต่ประมาณพ.ศ. 7475แต่อยู่ข้างในพระธาตุ ถ้าเราอยากรู้อยากเห็นก็ไปดูข้างใน
ครับ
สร้างองค์ไม่โตแล้วสร้างเป็นปูนปั้น
อืม
มาช้านานไม่ต่ำกว่า80 88 89 ปี ศักดิ์สิทธิ์องค์นี้เดียว
องค์นี้เดียวตอนแรกองค์ไม่ใหญ่ก็ตีองค์ไม่ใหญ่
สี่องค์ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ที่มาหลวงพ่อเราเนี่ยที่เป็นเจ้าวาดมาเมื่อปี
ครับ
บวช 2500 499 แล้วก็เข้ามานี่ประมาณพ.ศ. 2500 แล้วก็เข้ามาอยู่ที่นี่แต่กลับเป็นป่ายังไม่เป็นวัดถนนนี่ไม่มีหรอกที่นี่เป็น
ก็คือเป็นป่าหมดเลย
ป่าดงพงไพ่ทั้งนั้นแหละที่นี่มาไม่ได้
เนื้อที่กี่ไร่ครับตรงนี้
80
80โอ้โหถือว่ากว้างมากเลยนะครับ ก็
ซื้อไม่ออกแล้วขยายไม่ได้นะเต็มหมดเพราะเราสร้างเต็มหมด
สร้างเยอะมากครับ
แต่นี้ก็ พอมายุคหลวงพ่อเนี่ยท่านเข้ามาประมาณ 2500 พอ501 502 503เนี่ยยังไม่ได้สร้างวัด 503 504ประมาณ505 506นะถึงจะเริ่ม สร้างวัดสร้างวาอะไรก็ขอก่อน ขอเป็นสำนักอะไรเงี้ยพอท่านเข้ามาแล้วก็ ตอนนั้นท่านเป็นตำรวจอย่างเงี้ย
อืม
ท่านก็เลยลาผู้การนะบวชอยู่สัก7 วันพอเหลือ7 วันนะผู้การก็อยากให้สึก ไปรับหน้าที่ต่อที่ปากน้ำเป็นผู้การอยู่ปากน้ำสมุทรปราการน่ะ นี่พอท่านอยู่มาเนี่ย ลุงท่านเนี่ยที่เป็นท่านพ่อบรรทุนสิงห์ที่จะเป็นเจ้าของที่ที่จับที่ตรงนี้ไว้เนี่ยเพื่อให้เป็นวัดสมัยนู้นน่ะมันเป็นที่ที่ไม่ต้องซื้อ
ครับ
จับจองเองอะไรเงี้ย
จับจองเองครับว่า
แล้วท่านก็เลยพูดล่วงหน้าว่าต่อไปเนี่ยที่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เป็นป่านะ
อืม
หน้าวัดเนี่ยต่อไปเนี่ยมันจะเป็นด้านนี้
อืม
และด้านนี้เนี่ย มันจะเป็นหน้าวัดและด้านหลัง มันก็จะเป็นหลังวัดไป
ครับ
ด้านหน้า ก่อนจะมาเป็นหลังวัด ไอ้ทางนี้มันจะเป็น หน้าวัดแล้วมันจะมีถนนตรงเนี้ยเหมือนลาดดำเนิน
อืม
ผ่านมา ทีนี้ก็ไม่มีใครเชื่อใครมันจะเชื่อล่ะเพราะท่านระลึกชาติได้ตั้ง92 กับครูบาอาจารย์เราอยู่ที่นี่ มีท่านพ่อบรรทุนสิงห์เนี่ยอยากรู้ก็เดี๋ยวไปดูก่อนให้เด็กพาไป
ครับ ได้ครับ ก็เดี๋ยว
ทีนี้มายุคหลวงพ่อเนี่ยเพราะท่านมาสร้างบารมีพ.ศ. 2506กันเนี่ย จะมาสร้างบารมีก็มีคนรบกวนกันแกล้งสารพัดจิปาถะ ซองเอาที่วัดคืนนู่นนี่มั่งอะไรต่ออะไรนี่ก็ โอ้ ทำไมสร้างบารมีต้องมีมารนักหนาเนี่ย
อืมกว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้นะครับ
โอ้ มันต้องผ่านมารผ่านอุปสรรคผ่านคนดูถูกดูหมิ่นผ่านคนมิจฉาทิฏฐิเยอะแยะเต็มไปหมด
ต้องผ่าน
ท่านก็ได้บอกกับท่านเวสบอกว่าเนี่ย
ท้าวเวส
ข้าพเจ้าขอสร้างบารมีนาสักชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ท่านก็เลยมาสร้างองค์นี้ ก่อนจะสร้างนี่ท่านก็บอกเราบอกเฮ้ย
เลย
ไปหาท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีที่ไหนไปตามหาเลยไป
อืมครับ
เราก็ต้องไปด้วยตนเองไปวัดโพวัด อะไร วัดพระแก้ว
อืม
ก็ยังไม่ใหญ่
ยังไม่ใหญ่ก็องค์ยังเล็กอยู่
ไม่อย่างเราก็ไปหาไปเรื่อยเรื่อยถามใครแต่ใครแต่ใครปากต่อปากก็เรือไปว่าอรุณ
วัดรุ่น
ว่าอรุณอ่ะ
วัดรุ่นที่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ไอ้ฝั่งธนน่ะ เราก็ไปอ้าว เฮ้ย ท้าวเวสตรงนี้เนี่ย
อืม
วัดตรงนี้เนี่ยท่านเจ้าพ่อตากสินน่ะ
อ่า
พระเจ้าตากสินเราอยู่ตรงนี้นี่ว่า น่ากูจะใหญ่ที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
เราก็เลยไม่มีเครื่องมือไปไง แล้วก็กะเอาด้วยสายตาแล้วก็เอาไม้ไง
คเนเอา
แย่ขึ้นไปอาคาเนก็เอามาวัดดูก็ได้ประมาณ7
อ่า คาดคะเนเอา
เมตร
7 เมตร
29 เซนก็มา
7 เมตร29 เซน
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ
เนี่ยสร้างเมื่อประมาณเนี่ยเกือบ50 ปีแล้ว
องค์นี้เกือบ50 ปีใช่ไหมครับ
เกือบ
โอ้โหเกือบ50 ปีถือว่าสร้างมานานมาก
สร้างด้วยปูน
ครับสร้างมานานมาก
สร้างเสร็จสับเรียบร้อยก็ทำพิธีพุทธาภิเษก
ครับ
สวดพานโยงพานยักษ์กันเนี่ยคนนั่งกันปลื้มเต็มหมดตรงนี้นะ
ตรงนี้คนเต็มหมดเลยนะครับครับ
เต็ม ใช่พานยักษ์ก็รู้อยู่แล้วมันแต่ก่อนเนี่ย
ครับ ก็สวดแก้คุณไสยแก้ต่างๆนานา
เชิญคุณ บารมีคุณพระธาตุที่เห็นเนี่ยนะศักดิ์สิทธิ์องค์นี้เนี่ย
อืม
ที่เห็นพระธาตุเนี่ยนะ
ครับ
ที่องค์ที่เห็นนี่คือองค์ที่5นะ
ครับ
องค์ที่1นะคือ9 ศอก
อืม
องค์ที่2คือ9 วา
อืม
องค์ที่4องค์ที่4นี่60 กว่าเมตรนี่เราเพิ่งสร้างใหม่เสร็จไปเนี่ยเมื่อ2 ปีเนี่ย
อืม
อันนี้สูง 109 เมตร
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้ว
ก็เสร็จไปสองสามอย่างครับก็มีท้าวเวสก็
เนี่ยท้าวเวสเนี่ย
ที่สามนะ
พอตรงนี้
อืม
พอท้าวเวสพอสร้างขึ้นมาเรียบร้อยคนก็เริ่มรู้จัก
อ่าครับ
แล้วก็ทำอะไรใครก็มาขอมาขอมาขอท่านขอเอง
ใครมาขอก็ อืม
ท่านมาเองท่านอยากเป็นเจ้าวาดที่ไหนอ่ะมันเป็นเจ้าวาดมันดีที่ไหนล่ะ
ครับ
มันเหนื่อยอ่ะต้องรับผิดชอบอ่ะงานมันไม่จบมันยิ่งทำยิ่งเยอะยิ่งยังอยากได้บุญได้กุศลก็
<chuckles> ครับไป ยิ่งเยอะ อืม
มันทำด้วยใจไง
อืม
ไม่มีใครบังคับทีนี้ทำมาแล้วมันมีความสุข กับพระพุทธเจ้ากับพระศาสนาที่ท่านมีไว้ให้โปรดพวกเราโปรดสัตว์โลก
อืม
แล้วก็ ทำแล้วมันเห็นผลไง
ครับผม
ขออะไรท่านก็ช่วยขออะไรท่านก็เมตตา
อืม
พวกเราก็รู้ เทพเทวาในพุทธศาสนานี่นะมันศักดิ์สิทธิ์นะ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมันมีอยู่ในเรื่องของมหาสมัยสูตรเราก็ต้องค้นฟ้าพระไตรปิฎกค้นฟ้าตามเรื่องราว
ครับ
เรานี่ว่าจะเชื่ออะไรได้เราต้องหาข้อมูล จนครบบริบูรณ์ เราจึงจะทำทำไมครบบริบูรณ์นี่เราไม่สร้าง การคนเขาคารหาไง
อืม
ดีไม่ดีคนจะไปนรกอ่ะ รู้ไม่จริงมันจะพากันไปนรกถ้ารู้จริงมันก็ไม่ไป
ใช่ครับ
เราจะไปหลอกลวงเขาอย่างนี้นะท้าวเวสสุวรรณตรงนี้ก็เลยกลายเป็นจุด
จุด
จุดเกิดของคนที่มีทุกข์
อืมใครมีทุกข์เรื่องนู้นเรื่องนี้ครับ
ต้องมีทุกข์ เดือดร้อนเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งขวนฝ่ายการบ้านการเมืองเนี่ยไอ้พวก
เดี๋ยว อืม ครับ
นักการเมืองหรือพวกนายทหารต่างๆทั้งเนี่ยมานี่หมด
อ่า มานี่หมดอย่างนู้นอย่างนี้ก็มานี่หมด
มานี่ไม่อยากให้ใครรู้นะปิดข่าวบอกอยากให้ใครรู้นะครับ
อ่า มานี่หมดเลยไม่มีใครรู้
ไม่มี
ครับ ก็มาขอพรท่าน
เนี่ย
พอหลังจากขอพรด้านเรื่องทุกข์เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จอ๋อ
มัน ได้ไง ขอโชคขอลาภท่านก็ให้
ครับ ท่านก็ให้นะ
ขอยศตำแหน่งท่านก็ให้การค้าติดขัดท่านก็ให้ถูกข่มเหงรังแกนู่นนี่นั่นท่านก็
อืม ท่านก็ประทาน
จัดการให้เพราะท่านยุติธรรมไง
อื
ท่านเป็นพระโสดาบันบุคคลไง
ม ครับ
ท่านถึงให้ความยุติธรรมแก่คนจะเชื่อไม่เชื่อยังไงก็แล้วแต่แต่คนมาลองดีมี
คนก็อยากมาลองดีก็มีนะครับ
โอ้คนมาปฏิบัติที่เนี่ย
อ่า ครับ
ที่เห็นที่นะเวลาหน้าปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่มีที่สัก ศอกเลยนะเต็มไปด้วยคนนะที่มาถือศีลปฏิบัติธรรมเนี่ย
อืมครับ
ที่ทำเป็นเต็นท์เนี่ยกลางๆเนี่ย6 ศอก6
กลาง
ศอก6 ศอกเนี่ย 3-4 พันคนในเนี่ยแน่นหมดไม่มีที่ว่างหรอก
แน่นหมดเลยนะครับบริเวณนี้แน่นหมดเลยนะครับบริเวณที่ผมอยู่ด้านหลังก็มีที่ว่า
เต็ม ไม่มีที่ว่าง ไม่มี
ก็จะมีผู้มาปฏิบัติธรรมแล้วก็ทาง
พวกนี้มาเองไม่ต้องไปเชิญชวนเราไม่ชวน
ก็อยากมาลองดีลองนี่
ทีนี้มีคนเข้ามาใช่ไหมมันก็เนื้อวัดมันต้องเรียบร้อยวัดมันต้องมีความ
ต้องสงบ
สงบสุขวัดต้องมีคนดีมีพระดีเถรดีมีชีดีคนดี
ครับ มีของดีมีของดี
มันได้ว่าต้องดีทั้งหมดบอกไม่ใช่ วัดมันต้องมีทั้งดีมั่งไม่ดีมั่งปนกันไปปนกันมา ทีนี้ว่าก่อนมันจะดีถึงที่สุดเนี่ยมันจะต้องเจออะไรอะไรด้วยตนมันเอง และแต่ละคนของแต่ละบุญ ของตนเองทีนี้เขา มานี่เขาเห็นคนไม่ดีด่ากันมั่งว่ากันมันก็โอ้ทำไมวัดเป็นอย่างนี้ล่ะเพราะคนอยู่บ้านมันดีใช่ไหมอยู่ในสังคมดีก็มีความสุข
อืม
ทีนี้เขามีความทุกข์อีกอย่างหนึ่งคือจิตใจเนี่ยมันแก้ไม่ตกก็อยากจะเข้ามาอยู่ พลีกรรมพลีชีวิตเพื่อให้ออกจากทุกข์จากความยากฝากที่บากกรรมเวรอะไรต่ออะไรเนี่ยก็มาอยู่ปฏิบัติ ทีละ10 วัน10 วัน10 วันแล้วอยู่กันแบบกี่ปีอ่ะอยู่มาตั้งแต่สมัยไหนๆอ่ะนู่น
แต่สมัยนานมากเลย
เรามาอยู่ที่นี่เนี่ยนะเรามาอยู่ที่นี่มัน05นะ
โอ้โหก็
60 ปีนะ
60 กว่าปีได้ครับครับ
ใช่แล้วมาอยู่เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะอยู่กับตอบจากนะมาก่อนเนี่ย
อยู่กว่าจะมาสร้าง
มันแต่ก่อนไม่มีที่ก่อสร้างไม่ได้สร้างไม่ได้สร้างอะไร
อุโบสถ ครับ ยังไม่ได้สร้างอะไรใช่ไหมครับ
ไม่สร้าง
ก็เป็นที่โล่งๆที่อะไรเงี้ย
ลงหมดลงที่เนี่ยป่ามีป่าแสม
ไม่มีอะไรเลย ครับ ก็
ยุงชุม4 โมงเย็นนี่ต้องกินข้าวในมุ้งแล้ว
ยุงเยอะ
มันเยอะ
อืม
ไปบิณฑบาตนี่ยุงมาเป็นก้อนโยมต้องมาลูบบอกปล่อยเขาอย่าไปยุ่งปล่อยเขาเขากินไปมั่งแบ่งกันไปอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับ
ขออะไรท่านก็ให้แต่ดูพอเหมาะพอควรนะอย่าเกินความถูกต้องแล้วก็เกินความพอดี
ครับก็
แล้วท่านจะเมตตาและท่านทำตาและท่านทำเมตตาเนี่ยท่าน ถ้าบนอะไรไว้ท่านเรียบร้อยแล้วนะไม่มาแก้นะเดี๋ยวท่านก็ไปต
อืมนี่ครับ
ามถึงบ้านเลย
นี่ครับนี่ครับเป็น
นี่ของจริง
นี่ของจริงนะครับก็
ทั้งพระธาตุทั้ง
ทางอะไรนะ
นี่แหละทั้งเวทเนี่ยจนทุกคนยอมรับว่าเอ้า
ก็ มีผู้ที่
นี่ไม่ได้นะที่นี้ไม่ได้ตรงไปตรงมานะ
ทำอะไรแล้วก็ต้องมา บนในบนบานศาลกล่าวท่านก็ต้องมาแก้บนใช่ไหมครับครับก็ตรงๆนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละนะ ตรงเลยตรงเลยอย่าทำผีเข้าผีออกกันจะไม่ได้นะ
ก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับ
ทีเนี่ย
ครับ
ของจริงอยากจะดูของจริงก็ต้ององค์นี้
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมก็จะพาไปชมบรรยากาศรอบด้านครับ
ตอนนี้เราสร้างขึ้นมาได้ใหญ่กว่านี้อีก
วัน ตอนนี้
สร้างเป็นทองเหลืองเลยนะเนี่ยทีนี้สร้างเป็นทองเหลืองปิดทองลงทำอย่างดีเลยสูง9 เมตรใหญ่กว่าที่เอามาตั้งตรงนี้กลัวจะข่มกันไง
ก็มี อืม อืม
เราก็เลยจะเอาไปไว้บนพระธาตุเดี๋ยวเราสร้างใหม่
โอ้ก็มีอยู่ใช่ไหมครับแต่จะเสร็จอยู่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวมี
เสร็จอยู่แล้ว เสร็จไปแล้ว3 องค์กำลังแต่งอยู่อีกองค์จะเอาเข้ามารวมแล้ว4
ครับ เดี๋ยวพอถ้าเสร็จเดี๋ยวผมก็จะมา
องค์ มาอีกที
ทำเทปอีกนะครับบริเวณด้านในนะครับ
มาทำอีก ได้
แล้วก็เก็บรายละเอียดหลายๆอย่างครับบริเวณนี้
วันนี้มาก็มีโอกาสก็นะ
ก็มีโอกาสนะครับที่ได้มาเจอท่านเจ้าวาดนะครับที่วัดเจตุงวันนี้ผมทีมงานผมก็ขอ
เนี่ย
กราบนะโมทนานะครับ
ได้ขอบคุณมากนะไป เปิดเผย
ครับเผยแผ่นะครับ
เอาความดีๆไปให้คนในโลกเขากำลังมีทุกข์มีความลำบากกันอยู่ทั่วไปเนี่ย เขามาพึ่งพาอาศัยบารมีพระธาตุโดยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาจะได้พ้นทุกข์กัน
ครับผม
เราเห็นใครมีทุกข์เราก็ต้องช่วยเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับวันนี้ก็ทีมงานผมพี่เท่ลุยๆครับก็ได้มีโอกาสนะครับพระอาจารย์ก็
เราก็ขอบใจนะ
ครับอุตส่าห์ให้พรแก่ทีมงานแล้วก็ครับ
เอาเถอะขอให้
ครับ
คิดอะไรก็ให้สมปรารถนาตามที่ตั้งใจนะเผยแพร่ไปก็ปู่เวสได้คุ้มครองพวกเรา
ครับสาธุสาธุครับ สาธุ
ไปทำมาหากินไปเผยแพร่กิตติคุณท่านท่านก็จะได้เมตตาครอบครัวตัวเราแล้วก็เพื่อนมนุษย์ให้มีความสุขกัน ใครอยากจะมาพบท่านก็มาด้วยตนเองไม่ต้องมาหรอกเพราะว่าเข้ามาได้24 ชั่วโมงที่วัดไม่ได้ปิดหรือว่าปิด
อ๋อ 24 ชั่วโมงครับท่านเจ้าวาดเข้ามาได้เลยครับ
เข้ามาได้เลย
ท่านเจ้าวาดบอกเข้ามาได้เลยนะครับ24 ชั่วโมงวัดเปิดนะครับยินดีนะครับยินดีเข้ามากราบไหว้นะครับเวลาไหนก็ได้ครับ
24 ชั่วโมงเปิด เนี่ยเวลา
ในช่วงนี้โควิดก็สามารถเข้ามากราบไหว้นะครับ
เข้ามาได้ก็ป้องกันตัวให้ดี
ครับป้องกันตัวให้ดีนะครับ
ป้องกันตัวดีไม่มีปัญหา
ครับลานจอดรถก็กว้างขวางครับเดินเข้ามาด้านในนะครับก็
ได้รอบทิศทาง
ครับได้รอบทิศทางครับครับวันนี้ผมทีมงานพี่เท่ก็ขอขอบ
ได้ทิศทาง
กราบขอบนมัสการพระอาจารย์นะครับสาธุครับครับ
เจริญพรขอบคุณขอบคุณจ้าโชคดี